ค่ะ มื้อนี้นะคะ ที่พามา กินอาหารเย็น มื้อนี้ซื้อมาม่าเผ็ดพร้อม ไปเบิ่งว่ากินมาม่าเผ็ดแล้วมันสิเผ็ดท่อคำล่ำลือบ่ค่ะ แล้วก็กดติดตามนำนะคะ เพจนี้เฮฮาภาษาอีสานขอบคุณค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อคนละเบิ่งลิดู มาลิมื้อนี้ซื้อมาม่าเผ็ดมาลอง เอ้ยมันที่อื่นให้บ่เนาะนะ นี่กับข้าวหนึ่งจานที่หนึ่งคือผัดเนื้อนะคะ น้ำจิ้มพริกขั่วเองเผ็ดถึงใจปะกอไผ่นี่กินหยังเนาะที่นะ พวกขวานเนื้อนี่กินได้บ่
นี่กินไข่ต้ม
นี่กินไข่ต้ม ว่ะแซ่บบ่ขวานเนื้อเขาวะ อืม กินขวานเนื้อเสร็จก็ได้กินมาม่าเผ็ดปะเนี่ยแซ่บสวงมื้อนี้จะได้นอนได้บ่บุเนี่ย ไผมาลูกไผมาแพมาติ โอ้ย ว่ามีอหย่างไร ใช่พอกินข้าว สุกมามาม่าเผ็ดอ่ะ ฮะ
อืม
พอได้สุก
อืม
แมวก็เหลือตัวเดียวแล้ว จากหลายๆตัวถูกยาเบี้ยตายมืด เหลือแต่บักดำ ผู้รอเราในความมืด เนี่ยมารีวิวมาม่าเผ็ด เผ็ดสมคำล่ำลืออยู่ แต่ว่าเผ็ดแบบอร่อย อืม เพราะเราเองเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว เผ็ดอยู่ โอ้ หน้าแดง แต่แซ่บเผ็ดแต่แซ่บจ้ะ เผ็ดอะไรบ่ เผ็ดอุนังอุ้ย อยากกินป้องสองบ่ ใส่หัวเลย มันเผ็ดอีหลี ถ้าเผ็ดแบบอร่อยโอเคอยู่ ถ้าเผ็ดแบบจืดนี่ ไปกินดอกแต่นี่เผ็ดอร่อย อืม ใจสู้หรือเปล่า สามคำเห็นผล โอ้